สิ่งที่ผมทำอ่ะช่องส่องผีไม่ใช่แค่รายการทีวีที่หากิน ผมถึงบอกว่าผมอยากชวนมาคุยว่าทุกคนไม่รู้จัก แต่อะไรเงี้ยช่องส่องผีเกิดได้ไงยังไม่รู้หรอกทุกคนช่องส่องผีมีข่าวอะไรอย่างงี้ แต่ไม่รู้หรอกว่าผมทำช่องส่องผีจากหนังชื่อช่องส่องผีครับเพื่อนผมอาจารย์เจมส์นี่นะครับ เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน เป็นผู้อำนวยการสร้างหนังลงทุน8ล้านแต่กรณีผมรู้สึกว่า8ล้านเจ๊งแน่นอนผมพูดได้เลย ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนเจ๊ง ผมเห็นเพื่อนมีกล้องส่องผีเดี๋ยวจะเคลียร์มีเพื่อนมีกล้องส่องผีผมก็เลยเอาทั้งนั้น ผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันผมไม่ทำ production ผมไม่คิดเลยเพราะผมจะเปลี่ยนแปลงทำ YouTube อยู่แล้วถ้างั้น ผมช่วยเพื่อนค่าตัวพิธีกรอะไรไม่คิดทำเพราะอยากช่วยทำไปทำมาทำรายการช่องส่องผี ช่องส่องผีจึงรวบรวมอาจารย์นี้เป็นที่ปรึกษาด้วยเพราะฉะนั้นทำให้เรามาเจอกันครับ เพราะฉะนั้นทำให้เรามาเจอกันเราเลยทำรายการโซเชียลมีเดียชื่อช่องส่องผีเพื่อให้เกิดผลกับหนังช่องส่องผี เพราะฉะนั้น เราก็ทำมาเรื่อยทำไมผมถึงทำครับจุดประสงค์แรกต้องการช่วยเพื่อนจุดประสงค์ต่อไปคือผมเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองผมถือศีลห้าตลอดชีวิตเพราะมันมีประสบการณ์ส่วนตัวครับ เป็นปัจจัตตัง เล่าให้ใครฟังก็หาว่าโม้เคยฟังไหมที่เวลามึงฝันแบบเนี้ย โม้ไม่เชื่อแต่ผมเจอครับเรื่องราวที่ทำให้ผมต้องถือศีลห้าตลอดชีวิตผมรู้สึกว่าชีวิตผมดีขึ้นเรื่อยๆทำรายการครับ รายการมันส่งผลกระทบต่อชีวิตผม ต่อคนรอบข้าง ผมก็เลยทำรายการและรายการมันก็โตมาเรื่อยๆผมไม่ได้ตั้งใจเจตนาทำรายการเพื่อ มา เขาเรียกว่า มารับบริจาคแบบนี้รายการช่องส่องผีคือชีวิตของผมครับ มันไม่ใช่แค่รายการทีวีที่รายการทีวีแต่มันคือชีวิตที่นำเสนอเรื่องบาปบุญคุณโทษ ว่ากันแบบว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ผมเข้าใจครับ ผมบอกเสมอถ้าเกิดคุณไปฟังตลอดทั้งเทปจะบอกว่าประวัติศาสตร์เป็นแบบนี้แบบเดิมแบบนี้ผมศึกษามาแต่สิ่งที่เราจะนำเสนอในมุมมองของเรา ขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆที่มันไปกระทบความเชื่อส่วนคนอื่นส่วนบุคคลหรือของใครก็แล้วแต่ที่ไปกระทบกันผมบอกเสมอว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกว่าของเก่าเป็นแบบนี้นะ แม้กระทั่งวัดกุฎีดาวผมก็บอกมันมี3ตำนานแบบนี้แบบนี้นะ ผมถึงบอกว่าเพจแอนตี้เขาว่ากล่าวไม่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณลืมดูว่า รายการช่องส่องผีสร้างอะไรบ้าง คนไม่ฆ่าตัวตาย คนถือศีลห้าผมบอกเลยว่าคนถือศีลห้าหรือคนมาสวดมนต์ ผมไม่ได้ถ่ายรายการนะครับผมพาคนไปสวดมนต์ ทุกวันอาทิตย์ เพราะชีวิตผมดีขึ้นจากการสวดมนต์เข้าวัดเข้าวาผมบอกมันไม่ใช่แค่รายการไง แต่ทำไมเรื่อยเหรียญขายครับ คำถามคือสื่อทุกสื่อเนี่ย ต้องมีสปอนเซอร์ไหมครับ ต้องใช้เงินไหมครับ ต้องใช้ปัจจัยไหมครับ เหรียญขายจริงๆอันไหนขายเราก็บอกว่าขาย ไม่เถียง แต่ที่บอกราคาแบบเป็นหมื่น299ครับ ผมคุณเสพคุณได้เช็คความถูกต้องของฐานข้อมูลไหม และคุณไปเอาข้อมูลจากคนที่ไม่ชอบผมมาเพจแอนตี้รายการบิดเบือนประวัติศาสตร์ คำถามคือว่า เพจชื่อก็บอกแล้วแอนตี้รายการบิดเบือนประวัติศาสตร์หมายถึงผมอย่างเงี้ย ข้อมูลเหมือนผัวกับเมียทะเลาะกันน่ะเป็นเพื่อนเพื่อนผัวผัวดันด่าเมียให้ฟังเพื่อนเมียเมียด่าผัวให้ฟัง มันจะมีเรื่องราวดีๆไหมล่ะครับ แต่ผมถูกตัดสินไปแล้วจนผมไม่สามารถทำบุญได้ถวายที่ภาษาผมจะถวายไหนครับจะกล่าวหาเราว่าบิดเบือน อาจจะไม่ตรงนะผมใช้ว่าไม่ตรงแต่สิ่งที่นำเสนอลองดูดีๆครับหัวใจของรายการคือเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวเหล่านี้ เรื่องเหมือนเรื่องคนเปรตเปรตไม่มีจริง ประเด็นเปรตไม่เปรตมีไม่มีผมไม่รู้หรอกแต่ว่าทำแบบนี้เป็นเปรตคุณเป็นไหมล่ะ แล้วผมถูกทวงถามแบบนี้โดนหนักมากนะครับผมผิดอะไรหรือ เอาให้ตายเลยเหรอผมไม่มีที่ยืนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องเปรตคือ ผมนำเสนอเรื่องราวของ ผมอะพยายามพูดที่ไม่พูดอะไรเกินพุทธศาสนาผมก็ต้องอ่านเยอะขึ้นปฏิบัติตัวเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับการทำรายการผมบอกมันคือชีวิต เพราะฉะนั้น เขาบอกแล้วว่าเรื่องราวเนี่ยดวงจิตมันไม่จบเพียงแค่ความตายผมบอกแล้วผีจะมีจริงหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่กฎแห่งการมีจริงและหนึ่งดวงจิตไม่ได้จบเพียงแค่ความตายเรื่องประวัติศาสตร์ที่บางครั้งเนี่ยดูเหมือนเรา ไปถึงแบบโอ้โหอยุธยาแต่สุดท้ายแล้วเราจะภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย ภูมิใจในสิ่งที่ บรรพบุรุษ บูรพกษัตริย์ท่านฝากทิ้งไว้ แล้วมาสะท้อนดูกับสิ่งตรงนี้มันเจออะไรบ้าง สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมอ่านในเพจหนึ่งที่เขาบอกว่า เราต้องเหยียบไอ้รายการเนี้ยนะครับรายการเนี้ยให้มันแย่เพราะว่าคนท้วงติงก็ไปฟ้องเขาฟ้องจริงครับ คำถามคำว่าท้วงติงคืออะไรคุณเขียนอะไรก็พูดได้ครับเหมือนผัวกับเมียทะเลาะกันน่ะเขียนท้วงติงแต่ดูข้อความที่เขาเขียนคือ ช่วยหยุด รายการที่หลอกลวงประชาชนนี้สักทีหนึ่งนี่ท้วงติงเหรอครับ
จริงๆผมไม่เถียงอาจารย์เจษฎานะในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ที่ แล้วผมก็ไม่เคยคิดจะฟ้องอะไรแกเพราะว่าอันนี้ขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะเพราะว่าท่านก็พูดถึงกล้องลักษณะคล้ายๆแบบนี้ประมาณปีนึงแล้ว แล้วก็ผมก็เห็นด้วยสิ่งที่แกพูดแต่ว่าสิ่งที่ผมพบมันไม่เหมือนสิ่งที่แกเข้าใจนั่นคือหลักการว่าหลักการทำงานเป็นแบบนั้นแต่ตอนที่ใหม่ๆผมก็ไม่ได้เชื่อว่าไอ้ตัวเนี้ยเซ็นเซอร์ประเภทนี้มันทำงานแบบนั้นได้ แต่ผมเนี่ยอยู่หน้างานสิ่งที่อาจารย์เรนนี่พูดกับกล้องที่ผมเห็นน่ะ มันบังเอิญเกินไปทุกครั้งมันเยอะมันเยอะจนผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้